สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิพย์คนเดิมนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับ มาตามกันต่อสำหรับนัวนัว นัวนัวก็จะเป็น หนึ่งในสองแสบแมวมหาเฮงนะครับ ที่หลายๆท่านน่าจะจำกันได้ดีนะครับ เมื่อก่อนน้องก็จะจับรัฐบาลไทยแบบแม่นมากๆนะครับ มีช่วงหลังนะครับ น้องอาจจะไม่ค่อยได้จับตัวเลขเท่าไหร่ เพราะว่าตั้งแต่มี น้องเล็กสุดนะครับ น้องเล็กสุดก็คือ จิ๋วมารวยนะครับ มาน้องก็เลยไม่ค่อยได้จับนะครับ แต่ว่า งวดล่าสุดเนี่ยเชฟลองให้น้องจับเลขธูปให้นะครับ เป็นลาวพัฒนาโอ้โหปรากฏว่าแม่นจริงนะครับ นะก็แต่ว่าเลขธูปน้องอาจจะแปลกนิดนึงก็คือ เลข2เนี่ยมันตีลังกาอยู่นะงวดที่แล้วเลข2กับเลข3มันตีลังกาอยู่ นะเชฟยังมองอยู่ว่าเอ๊ะเลข3มันจะเป็นเลข8หรือเปล่านะครับ ก็ปรากฏว่าเข้า8 1 1 2 4ตัวเลยนะครับ เนี่ยนะครับก็คือเลขธูปเก่านะครับวันนี้เชฟเลยลองให้น้อง จับเลขธูปเสี่ยงทายนะครับ ต่องวดดูนะครับ ว่าจะแม่นต่องวดเลยหรือเปล่านะสำหรับลาวพัฒนาประจำค่ำคืนวันที่ 25 เมษายนนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะสำหรับเลขธูป นัวๆนะครับนัวๆก็เป็นสองแสบแมวมหาเฮงนะครับ ครับก็ครบแล้วสำหรับเลขของนัวๆนะครับใครอยากจะได้เม็ดเดียวก็คือ602 902นะครับ ส่วนใครจะเอา3ตัว ก็อาจจะเอา8มาใส่นะครับเอา8มาใส่ ขออภัยใครจะเอา4ตัวนะครับก็อาจจะเอา8มาใส่หรือเอา0มาใส่แล้วแต่ความชอบนะครับเอาละครับฝากไว้สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้ครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้าครับสำหรับ EP นี้สวัสดีทุกท่านครับ